เฮ้ยไหนกูลองดิไอ้เหี้ย ฮูเต่า เอฟ เอส ไอ้เหี้ยมาดิสัตว์อืม Counter Strike ไอ้น้อง ไอ้มีควงด้วยควงมีดด้วยด้วย โอ้ยเอาเท่เลย อะไรดาบริวเจน
เฮ้ย ดาบ ดาบเลย
ดาบริวเจน อืมอืม
เปิดเลย ทะลวงไปเลย ทีม
อะไร
Molotov.
มึงทำอะไรเนี่ย
อ่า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 จะตายจะตายจะ ตาย
I'm reloading.
ที่มันโคตรอึดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอ เอฟ เอส ก่อน อ้า ได้เวลาเฉิด ฉายแล้วใช่ไหม
Got a defib unit. Dead. Oh, hell yes! Defib unit here.
อืมโดดฟันคอ
แทงมา
Good one. First aid here.
แล้วแม่งแทงสมชื่อ
Healing. Cover me.
เออพีมคิดไงกับมุมนี้มุมบั๊กนะพี่ <laughs> มันเดินขึ้นมามันตายเองอะพี่ตรงเนี้ย ดูดิ เนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลย อ่าเป็นลม อ่า ดูเดินตีขึ้นมาพี่ ขึ้นมาแล้วก็เป็นลมอ่า
เฮ้ยกูโดนอะไรเนี่ย แล้วกูติดอะไรวะเฮ้ย อ่า
รอดคน <laughs> ไปละ แล้วเจอกัน ไว้อะไรแด
ไว้อะไรที่อะไร ฮูเต่าปืนแมว
อุ้ยมีด
ไอ้ reload แบบลุมหัวโอ้ มาดิไอ้น้อง <coughs> โอ้ย
เพื่อนตายไปแล้ว
ไม่ ชุบได้ไหม
ฉันมาไม่ทันชุบไม่ได้พี่
แทงนั่นไงกูว่าแล้ว
มันโดนไอ้นี่ ไม่มันมันโดนดึงไปก็ตายไปเลย
Shoot the shit out of that thing!
fucking แทง เล็งใครไม่ใช่กู โอ้ย อูตีแรงมาก ไม่นะเพื่อนตาย
ตายไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง เอ้าพิมพ์ โอ้ย ไป
ไปกู
Reloading.
แมวส้มช่วยแรงกว่านี้ โอ้ชิต
Reloading.
โอ้ยา
Grab an incendiary ammo.
เอ้ย ตายตาย
Reloading here.
มึงทำอะไรอะ
โดนดึง
ขออนุญาตไม่ช่วย หลังเยอะจัง
หลังเยอะมากเลย
Reloading.
ใครมันยิงปืนอะไรวะอืม
ใจเย็นไป
ให้เพื่อนตาย
ตายไปแล้วโดนรถทับเมื่อกี้
<laughs>
ระเบิดลูกเมื่อกี้ตรงเนี้ยพี่คือระเบิดตรงเนี้ย
โอ้ย
มันระเบิดแล้วทำ บึ้มไปเลย เด้งโดนเพื่อนตาย
เดี๋ยว เราจะลงไปยังไงนี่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 
ทางนี้
Down here.
กับเป็นหัวใจใคร
Reloading.
ไอ้พวกผีปีศาจเยอะจัง อืม โดนหอกไรเดนไปน้อง เอ็นกราฟิกเอ้ยชัดเจอไอสัตว์ เฮียขึ้นมาทำเฮียอะไรอะ โอ้ล้มเลย
มันน้ำเขียวไม่กล้าลงไป เอ้า ล้มได้ไงอ่ะ
มาช่วยกู
I'm a little bit of a mess.
All right now.
Now.
ไม่ไม่ยา
Laser sights here.
แถวนี้ไม่มียาบ้างเลย
Laser sights right here.
พี่ซีด กูมาล่าแล้ว
Hey, I'm reloading.
ในน้ำน่ะโปรแกรมไม่เก่งใช่ไหมล่ะเฮ้ยมันวิ่งเร็วด้วยไอ้เหี้ยมันวิ่งเร็วในน้ำไอ้พัดอายกะไอ้เหี้ย
Nightstick here.
<laughs>
Thanks, man.
I'm reloading.
Real bad.
กูเพิ่งได้อะพัดอายกะ
เราจะตายกันหมดแล้ว
เอ้ยถือพัดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เอ้า
โอ้ยโทษ มันตายพอดี เพื่อนยิงแม่งตายพอดีกระสุนไปโดนมึงเหี้ยโคตรเหี้ยเลยไม่มียาด้วย
ทีมเอานี่ไปเตรียมใช้ให้หน่อย
ฮะ อะไร
เนี่ย
เอ้ย
มันกด drop ไงกด G มั้ย กด V กด V กด C กด T กด Y ไม่ใช่ Y
What the hell are you
ทีมยา
shooting like that?
ตีตีตีเดี๋ยวกูรีเลือดให้
เอามันตายแล้วพีม
เอาเหรอ
เออ
<laughs> กู
Chest paddles here.
กูไม่รู้
Do you think
เอ้ามึงก็เกิดใหม่นี่
ยังไม่เกิดเลยพีม
เนี่ยมันขึ้นมึงอยู่ในนั้นอะ
ใช่เหรอ
What's up?
เนี่ย
โอ้ยเกิดแล้วเฮ้ย เก็บมาเก็บของคืน
Boomer bile here.
Blow some shit up.
ฉันได้เกิดแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยแล้วแล้วดาบอ่ะ
ได้อยู่นั่นแหละ
ดาบ
โอ้พัดไอกาเปื้อนเลือดไหมนะ นี่ไม่ใช่พัดอีกต่อไป
อย่าอย่าบอกนะพีมเอาดาบเมื่อกี้ไปอ่ะ
Reloading.
ไม่ใช่กูเป็นพัด
ก็มีดาบแล้ว กระตุ้นหัวใจเลย
Thanks, I owe you.
ตื่นมาก่อนอย่าเพิ่งหลับ
กูกูขโมยปืนเลย
กระตุ้นหัวใจไม่ใช่อย่างนี้นี่เอง
All right, weapons.
ใช้ตอนที่มันตายอย่างสนิท
Okay, okay. That one hurt.
มึงไม่ใช้กูอะ
ไม่มันต้องตายสนิทกับพีม
เอา
Hey, I'm reloading.
เฮ้ยโอ้ได้พักแล้ว
Come on, y'all, get inside now.
ได้ขวาน แล้ว
Cover me. I'm going to patch myself up.
ปิด ประตูเลย
Oh, yeah. Oh, hell yes!
ในที่สุด